นี่เพชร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 อาฮ่า อาฮ่าเราเก็บเพชรได้แล้วสองอัน สวัสดีสวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะมาพบกับเราอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาเล่นเกม The Floor is Lava นั่นเอง หรือว่าพื้นเป็นลาวา ตอนนี้เราจะคอยเพื่อนเล่นก่อน มีเพื่อนกำลังหนีเรามาชมกัน อู้เพื่อนตายไหมเนี่ย ก็จบเร็วมากเลยทุกคน ต่อไปน่าจะเป็นตาเรานะ นี่มันกำลังนับ อีกหนึ่งวิ เอ๊ะหรือว่าเขาให้ชุดนี้เล่นก่อนหรือเปล่านะ เดี๋ยวคอยดูนะทุกคน ยังไงจะได้เข้าไปเล่นไหม ไม่ได้อ่ะ เพราะอะไรอ่ะ อืม นี่ไงเขาอ๋อ มันต้องซื้อเหรอ ทำไมมันถึงไปไม่ได้นะ ไม่เป็นไรทุกคนช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราจะพามาดูที่อื่นกัน นี่นะทุกคนเดินมาทางนี้แล้วมันก็จะมีสัตว์เลี้ยง อ๋อ เราต้องใช้แบบ เราชนะกี่ครั้งแล้วก็เอามาซื้อ อุ้ยมีกบผีสิงด้วย สุกร ว้าว นี่คืออะไรอ่ะ พาร์เกอร์ อ๋อ เป็น obby แน่เลยทุกคน เอ้ย แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็น วี ไอ พี เอ้ย นั่นไงว่าแล้ว มา มากระโดดตรง parkour กัน นี่เหมือนเรากำลังกระโดดบนเห็ดแล้วก็เป็นบ้านแบบนี้นะ นี่เรากระโดดมาเราบวกห้านี่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวเราลองดูซิคืออะไร น่าจะบวกห้าชนะนะ ทำไมเราไม่ได้เล่นน่ะ อันนี้คือโซนผู้ชม อ๋อหรือว่าเราต้องให้เพื่อนตายหมดก่อนแล้วค่อยเล่นแน่เลย เอ๊ะ ใช่ไหมนะ
A few moments later.
และตอนนี้นะทุกคนเราเข้ามาในเกมใหม่แล้วมันเป็น The Floor is Lava เหมือนกัน นี่มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่เราต้อง อู้ เอาอะไรดี เอา สุสานละกัน อู้ ส่วนใหญ่เขาจะเล่น นี่ไง เราจะอยู่ใน เอ่อ เราต้องแอบในอันนี้นะทุกคน เราจะเริ่มขึ้น อู้ ชึบชึบ เราเป็นมือใหม่อยู่ อ้าว ไปไม่ได้เลยนี่ เอ้า เรากดชิปล็อกด้วย อ๋อ เราต้องปีนขึ้นมา เป้าหมายของเรานะทุกคนคือเราจะไปอยู่ที่สูงสุด อ้าว อ้าว ไหน ทำไมมันไม่ได้อ่ะ อ๋อ ได้แล้ว เมื่อกี้มันน่าจะติดกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นออบบี้อีก อุ๊ย ชึบ รวดเร็ว อู้ เพื่อนน่าจะเล่นมานานแล้วแน่เลยทุกคน นี่เรามาอยู่บนหลังคากัน อุ้ยอยากเก็บเพชรแต่มันอยู่ล่างสุดเลย แล้วสมมติเราจะผลักเพื่อนต้องจ่ายใช่ไหม ยังไงว่าแล้ว เรามาดูกัน เออเออเอ้ย เกือบแล้วนะเพื่อน อู้ส่วนใหญ่จะไปอยู่บนนี้กันหมดเลย เรามาดูกันว่ามันจะเพิ่มเร็วไหม โอ้โห เร็วมาก โอ้โหดูสิ ว้าว เราว่าถ้าสมมติเราไปเก็บเพชรแล้วเราจะขึ้นมาไม่ทันแน่เลย เพราะแบบมันขึ้นเร็วมากๆ นี่ มาอู้เหลืออีกเก้าวิแปดเจ็ด หก ห้าตายไหมจะตายไหมพี่มันลอยด้วยอ่ะทุกคนนี่มันลอยด้วย แล้วว่าถึงขีดจำกัดแล้วทุกคนรอด นี่อุ้ยมีมีว้าวเราไปอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ยเรามาดูแทมโพลีนกัน โอ้น้องกระโดดไม่ค่อยสูงเลย แมว นี่เรามาปีนนี่กันเป็นของเล่น เธอเขาอยู่ พาคารดีกว่ามันน่าจะสูงกว่านะทุกคน ผมไม่มีใครโหวตเทือกเขาเลย นี่เรามาปีนบันไดเล่นกันเป็นของเล่น นี่เพชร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 อาฮ่า อาฮ่าเราเก็บเพชรได้แล้วสองอัน แล้วก็อู้เพชรเยอะมากเลยทุกคน นี่เราจะขึ้นไปที่จุดสูงสุดเพชร อยู่นี่อ่าขึ้นไปเลย เพชรเพชร เย้เราไม่แบ่งเพชรเพื่อนเลยทุกคน จะเริ่มขึ้นอีกสิบกว่าวิ ข้างล่างมีเพชรไหมไม่มีเราเก็บหมดแล้วอ่ะ <laughs> อันนั้นคือตรงล็อบบี้ทำไมเพื่อนไม่มาเล่นอ่ะน่าจะเพิ่งเข้าเมื่อกี้นะทุกคน นี่เราจะลองมาอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ถ้าสมมติลาวามันท่วมเยอะเนี่ยเราจะค่อย ปีนขึ้นไปข้างบนหรือจะขึ้นไปเลย ไม่หรอกอยู่ตรงนี้ก่อน กำลังจะเพิ่มขึ้นอู้มันเพิ่มเร็วมาก นี่นี่นี่ทุกคนอยู่บนนี้กันหมดเลย นี่อ๋อแสดงว่าระดับเนี่ยจาก มือใหม่ก็จะเป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็น่าจะไปเอ่อค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะนี่น่าจะเป็นต่อไปน่าจะเป็นผู้เริ่มต้น โอ้ยมันเพิ่มเร็วมากๆมาดูกันว่ารอบนี้น้องตัวนี้จะลอยอีกไหม นี่ยำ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  นี่เฮ้ยไม่มีของเอาไปกินด้วย นี่ นี่ทุกคนรอด ไหนแล้วมาตรงนี้สิ ชิป เอามาคือสไลเดอร์ก็นึกว่าอะไร แล้วต่อแถวกันเล่นสไลเดอร์ ว้าวตีลังกาลงมาเลยเอ้ยใครวางเปลือกกล้วยไว้เนี่ย เอาอะไรดีอะทุกคนระยะเรดาร์ละกัน เฮ้ยทำไมวัวสนามเด็กเล่นกันเยอะจัง สนามเด็กเล่นถูกเลือกแล้ว เราจะมีคนรอดไหมเนี่ย เพชรเพชรเพชร ฮ่าฮ่าฮ่า เราแย่งเพชรจากเพื่อนแล้ว เราจะมาเก็บเพชรก่อนนะทุกคน เพราะว่าเราอยากเก็บเฉยๆแหละไม่มีอะไร โอ้เราต้องรีบปีนขึ้นไปแล้ว ชึบ ชึบชึบชึบ โอ้เขาทำสวยดีนะทุกคน แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ปีนบันไดขึ้นมาแป๊บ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  อ้าว ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะ ชึบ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  เย้ตรงนี้แล้วมาดูกันว่าเกียร์คืออะไร เกียร์อ๋อ หูเรามีหกสิบเจ็ดไอมณีว้าวหกสิบเจ็ด อืออ๋อนี่ไงมีเพื่อนซื้อแน่เลย ปีหน้าตาคืออะไรอ่ะทุกคน ยาความแบบไหนดูสิอ๋อต้องใช้ game pass อ๋อเราต้องใช้ Robux นั่นเอง เส้นทางอ๋อต้องซื้อเหมือนกันไหนดูสิ อู้อันนี้ต้อง อันนี้ก็สูงสุดก็ห้าร้อยอัญมณีเลยเฮ้ยมันลอยเฮ้ยทุกคนมันลอยนะอุ๊ยอุ๊ย นี่อ๋อแสดงว่า ทุกครั้งที่เราเล่นผ่านเราจะได้เอ่มได้เพชรทีละสิบนะทุกคน นี่โหวตเหมือนเดิมเลยเอาเป็นอะไรดีอันนี้ละกันมันเป็นประมาณแบบว่า feel แบบคอนโดนะทุกคน นี่เห็นว่ามีเพชรอยู่ข้างบนด้วยเราจะขึ้นไปเก็บเพชรวาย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 อุ้ยชื่อแปลกจัง นี่ อ่าเพชร เราจะเก็บเพชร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  ชึบนี่เราจะแซงเพื่อน นี่ชึบอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ยใครวางไว้ในนิสัยไม่ดีเลย ไหนจึ๊บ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  นี่ทุกคนมันสูงเหมือนกันนะมันหลายชั้นเหมือนกัน คิดว่ามันน่าจะ เป็นที่ที่สามารถแบบว่าไอ้ได้ดีแหละ ระบายได้ดีเลยอ้าวเพื่อนเก็บเพชรไปแล้วแน่เลยเราได้แค่เดียวเรามีแปดสิบสี่เพชรเราชนะติดกันสามครั้ง ว้าวใครมันวางเปลือกกล้วยไว้แต่ทุกคนว่า โอ้ เราจะกระโดดลงไปกัน ชู ไหนดูสิ แต่ละวาเขาทำสีสวยนะทุกคนโทรคืออะไรอ่ะ อ่ะสมมติเราเลือกค่ะอ๋อมันต้องจ่ายแบบเป็นการแกล้งเพื่อนอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ไม่เอานะฉันจะไม่ตายอุ้ย โอ้ยเปลือกกล้วยเปลือกกล้วยเปลือกกล้วย ชึบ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 เย้ ทันพอดีเลยทุกคนเลื่อนรถไปนิดนึง นิดนึงนี่เล่นแทมโพลีนกัน ปิ้ว ดุง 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 เราอยากได้แบบใหม่ๆบ้าง อืมเอาไหนดีทุกคน จำจริงเราจะโหวตอันนี้แล้วกันอ้าวอาคารเก็บน้ำ น่าจะเป็น feel ประมาณแท้งหรือเปล่าอ๋อใช่ด้วยเป็นแท้ง เป็นแท้งนะอ๋อเขามีบันไดให้ที่เดียวแฮะ เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนเก็บเพชรไปแน่เลยเพชรเพชรมีตัว R ด้วย Robux อย่าเก็บไว้นะเพื่อน อย่าฉันจะไป อ้าว โดนเพื่อนแย่ง เรามาดูกันมันมีคนแอบในถังขยะไหมอ๋อถังขยะเขาไม่เปิดนะ นี่ ลาวากำลังเพิ่มขึ้น โอ้ตัว R ตอนนี้อยากรู้ว่าในแบบอ้ายอ้าย หยุดนะ ตายได้เลยเอือ โอ้ my god ไหนดูสิ แล้วถ้าเราลองชีวิตใหม่ ก็ต้องจ่ายตอบไม่ มีคนเล่นกี่คน อู้เยอะอยู่เนาะ ว่าไปอะไรอะ รางวัลของคุณ อู้เราต้องรีเวิร์สหนึ่งครั้งแล้วก็บวกหนึ่งร้อยอัญมณีจะได้อะไรไม่รู้นะทุกคน นี่ เขาเป็น อันนี้นี่มีเพชรมีเพชร อะไรอะถูกใจเกมและเข้าร่วมกลุ่มเพื่อบวกสองร้อยห้าสิบอัญมณีอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่เพชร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 ต้องเป็นของเรา ชึบ ชึบ ชึบเพชรอู้ เรา เราสามารถจิกเพชรได้ไปเยอะเลยอู้หู ทุกทุกคนแป๊บเดียวเรามีเพชรประมาณสองร้อยกว่าแล้วอุ้ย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  ตายแล้วตายแล้วนี่เราจะอยู่ที่ที่สูงที่สุดก็คือตรงนี้ ที่สูงสุดเลยเราคิดว่ามันน่าจะท่วมมาถึงแผ่นนี้นะคิดว่าเพราะว่า มันเรียงความสูงขึ้นมาเลยเอ๊ะอันนี้สูงสุดไหมหรือว่า หรือว่าเป็นอันนี้น่าจะน่าจะอันนั้นแต่มันน่าจะไม่มีใครขึ้นไปถึงตรงนั้นได้ อ๋อเพื่อนกำลังปีนสมุดกันขึ้นมานะทุกคน กระโดดกระโดดแวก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  ไหนดูสิ มือใหม่ผู้เริ่มต้นเล่เราเป็นผู้เริ่มต้นแล้วแป๊บเดียวเอง นี่ เราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตัวละครนะทุกคนเพราะว่าตอนแรกจะแต่งตัวละครไปเรื่อยแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เลยอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าและสำหรับตอนนี้นะคะทุกคนวันนี้เราก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย